เออทำอุโมงค์ไผ่กราซิลิสระวังตก เป็นอุโมงค์ไผ่ตัวใหม่ของประเทศไทย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เป็นคลิปเบาๆครับ ลุงกลมจะพาชมไผ่กราซิลิส อันนี้ชื่อวิทย์ของเขาก็คือ Bambusa textilis gracilis ทีนี้ชื่อสามัญอังกฤษนี่ก็เรียกได้หลายชื่อ เช่น Graceful Bamboo ซึ่งแปลว่าไผ่สง่างามนะครับ อันนี้เรามารู้จักไผ่ชนิดนี้ที่สวนของ Mr.K ครับ เขาปลูกอยู่ที่ไหน ปลูกอยู่ที่เวียงสะสุราษฎร์ครับ อายุปลูกก็ประมาณปีที่สี่ที่ห้าแล้วครับนี่ โอ้โห พื้นที่ของเขานี่ปลูกไว้ทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยกอ ลุงว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่ปลูกไว้เนี่ย เพราะว่าไม่เคยเจอที่ไหนที่มีปลูกไว้เยอะขนาดนี้นะครับ นี่เราดูลำเขาสวยงาม อันนี้ไผ่ชนิดนี้เนี่ยลำไม่ใหญ่นะครับลำเขาจะสวดทรงสะโอดสะองสวยงามมากนะครับ ก็ไปใช้งานลำหลายๆเรื่องนะครับ เช่นเอาไปทำก้านไฟที่ประดับไฟอย่างนั้นนะครับ หรือไปทำเป็นเขาเรียกว่าไปกางมุ้งของตัวสแลนสำหรับปลูกทุเรียนก็ได้นะครับ อันนี้ก็มันใช้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ แต่ที่เด่นที่สุดก็คือการปลูกเพื่อประดับครับ เห็นไหมครับ ทรงเขาสวดทรงเขาสวย อันนี้เฉพาะปลูกเพื่อประดับสวนเนี่ยสวยที่สุดแล้วครับ ไม่ต้องไปตัดลำมันนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่หวังจะใช้ลำได้ด้วย ก็ไม่ผิดครับ แต่ว่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งหลายคนก็จะมีข้อสงสัยว่ากินหน่อได้ไหม ตัวนี้พูดตรงๆเลยนะ ไม่น่าจะมีใครนิยมกินหน่อนะ เพราะว่าลำเขามันจะเล็กๆ หน่อก็น่าจะเล็กด้วยนะครับ เราไปกินหน่อใหญ่ๆ เช่นไผ่ยักษ์ไผ่อย่างอื่นก็น่าจะดีกว่า แต่ว่าถ้าเกิดใครจะฝืนกินลุงว่าก็ไม่ผิดนะครับ อ่า อันนี้ก็คือความเด่นของเขาเลยนะครับ ความงดงามดูดิครับนี่ ลำเขาจะออกเขียวแล้วก็ยังมีสี จะเรียกสีฟ้าๆนวลๆผสมด้วยก็ได้ แล้วก็ที่แปลกก็คือว่าไม่มีกิ่งมีก้านเลยนะครับ ยาวเลย ลำเขาจะยาวประมาณ สี่ห้า เมตร หก เมตร แล้วแต่ความโตของอายุนะครับ หมายความว่าอายุนานเนี่ยมันก็จะยืดจะยาวไปนะครับ เนี่ยทรงสวยงามมากเลยครับ อ่า ลองลองชมดูนะครับ อันนี้ก็ก็ต้องขอขอบคุณแปลงตัวอย่างก็คือสวน Mr.K แหละครับ นี่เขาปลูกก็เป็นตัวอย่างนะครับ สวยงามมาก คนตื่นเต้นเพราะว่าเราเคยเห็นแม้แต่ลุงเองก็ปลูกครับ เอ่อ ตัวนี้ข้อเด่นเขานะ เออ เดี๋ยวจะลืมพูดคือข้อเด่นคือทนแล้งมากๆเลยครับ แล้งนี่ท้าเลย ยังไงพอมันติดแล้วเนี่ยนะ ทนแล้งได้ดีครับ ใบไม่ร่วงเลย แต่ข้อเสียเลยคือถ้าโดนไฟ โดนไฟหมายความไฟไหม้เนี่ยนะไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยอยากจะฟื้นครับของลุงเนี่ยปลูกไว้เยอะเหมือนกันแต่ปรากฏว่าโดนไฟไหม้นี่ไม่ค่อยฟื้นเลยครับ ก็พยายามถ้าพื้นที่ที่เขามีการจัดการดูแลอย่างดีอย่างเช่นพื้นที่ตรงนี้นะครับเขาปลูกตัว เขาเรียกว่าเป็นยางพารามีปาล์มน้ำมันเนี่ยมันจะไม่มีการไฟไหม้นะครับ ไม่เหมือนพวกพื้นที่ที่ปลูกพวกยูคาพวกอ้อยพวกอะไรซึ่งมันจะเสี่ยงจากการโดนไฟ นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะปลูกได้อย่างดีเลยอ่าอันนี้นะครับดูความงามของสวนเขานะครับ
เออ มาปลูกลุงไผ่กราซิลิสกำลังสด
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ